สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ หลวงปู่ศิลาเล่านิทานพร้อมเผยคำทำนาย จุดจบปัญหาแนวชายแดนไทยกัมพูชา ผู้พิทักษ์เขาพระวิหาร หลวงปู่กล่าวถึงครูบาอาจารย์ใหญ่ หลายองค์ทางฝ่ายปราสาทเขาพระวิหาร ที่คอยปกป้องคุ้มครองเขาพระวิหารอยู่ในถ้ำ ซึ่งมีชื่อเป็นภาษาเขมรและช่วยเหลือคนดี ด้วยหลวงปู่ได้แผ่เมตตาจากเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชั้นฟ้าต่างๆ เพื่อขอความช่วยเหลือ โดยทุกองค์ก็ตอบรับว่าจะช่วย ที่มาของความขัดแย้ง หลวงปู่เล่าว่า จุดเริ่มต้นมาจากพ่อใหญ่ทอง ชาวกัมพูชาที่ไปเรียนวิชาอาคมจากฤาษีในลาว และได้นาคมาเป็นภรรยาชื่อสุคนธา หลังจากสำเร็จวิชาได้กลับมากัมพูชา และมีลูกหลานหลายคน หนึ่งในนั้นคือพระยาละแวก ซึ่งมีนิสัยคดโกง และขอพรพ่อไปตั้งเมืองใหม่บนยอดเขา โดยมีพฤติกรรมที่กลับกรอกคล้ายกับคุณเซน พฤติกรรมของพญาละแวกและคุณเซน หลวงปู่กล่าวว่าพญาละแวกและคุณเซนนั้นมีพฤติกรรมเลียนแบบกัน เมื่อไทยเผลอจะแอบมารบตามแนวชายแดน และเตือนว่าไม่สามารถเชื่อใจกัมพูชาได้ แม้ทหารไทยจะไม่ตอบโต้ แต่ก็ยังมีการวางระเบิดเพิ่มขึ้น คุณเซนและสงคราม หลวงปู่กล่าวว่า คุณเซนเป็นพญามารผู้ใจบาป ที่ส่งโดรนมาสอดแนมอยู่เรื่อยๆ และจากใต้เมืองบาดาลของกัมพูชา มีสารมาบอกว่า ความขัดแย้งนี้จะทำให้กัมพูชานั้นพังย่อยยับไปครึ่งประเทศถึงจะยอมหยุด จุดจบของสงคราม หลวงปู่ทำนายว่า ความขัดแย้งจะหยุดลงก็ต่อเมื่อเมืองของพญาละแวกหรือเมืองพญามารถูกถล่มย่อยยับไปสักเล็กน้อย อาถรรพ์ดวงเมือง ดวงสงคราม โหรฟองสนานวิเคราะห์บทบาทของประชาชนและทหาร อาถรรพ์ดวงเมืองดวงสงคราม โหรฟองสนานได้ทำการวิเคราะห์ดวงบ้านเมืองในคลิป YouTube โหรฟองสนาน Official พูดถึงประเด็นความขัดแย้งและประเด็นต่างๆในการสู้รบที่ต้องพบเจออยู่ในขณะนี้ ทั้งเรื่องของสถานการณ์และบทบาทของแต่ละฝ่ายว่าต้องทำอย่างไรและต้องมีแนวโน้มอย่างไรหลังจากนี้ อาถรรพ์ดวงเมืองมีการกล่าวถึงฤกษ์กำเนิดของกรุงรัตนโกสินทร์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีซึ่งพิสูจน์ความขลังมาแล้ว สี่ ครั้ง ได้แก่ศึกพระเจ้าประดุง วงเล็บสงครามเก้าทัพ การล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก สงครามโลกครั้งที่สอง และการเผชิญหน้ากับกองทัพเวียดนามในรัชกาลที่เก้า บทบาทของทหาร ลัคนาเมืองสถิตราศีเมษ มีพระอังคารเป็นดาวประจำชีพเมืองและดาวเดชซึ่งหมายถึงนักรบ ความกล้าหาญ อำนาจ และการต่อสู้ การที่พระอังคารสถิตนำหน้าลัคนา ศูนย์พาหะ หมายถึง ว่าทหารนั้นจะนำพาประเทศฝ่าพ้นวิกฤต บทบาทของประชาชน พระจันทร์เป็นดาวตัวแทนของประชาชน สถิตในราศีกรกฎ ซึ่งมั่นคงและโยกหน้า พระอังคารหมายความว่า เมื่อเกิดสงครามหรือต้องต่อสู้ ประชาชนจะช่วยหนุนเสริมให้ทหารเข้มแข็ง น้ำท่วมกรุงเทพปี สองพันห้าสิบ เมืองจมบาดาล ดวงเมืองไทยนั้นโดนธาตุน้ำท่วม ดวงดาวถล่ม จากกรณีการมีข่าวว่ามีการทำนายทางด้านของภูมิศาสตร์และการวิเคราะห์เมืองและที่ตั้งมีการบอกว่ากรุงเทพเมืองหลวงของไทยจะจมน้ำจมบาดาลในปี สองพันห้าสิบ คืออีกไม่ถึง สามสิบ ปีข้างหน้าทำให้มีการหาข้อมูลและมีการวิเคราะห์ทางภูมิศาสตร์มากมายและสอดคล้องกับดวงเมืองจึงได้ทำนายออกมาดังนี้ มุมมองของทางวิทยาศาสตร์ รายงานจาก Climate Center และองค์กรสิ่งแวดล้อมอื่นๆเตือนว่าพื้นที่กรุงเทพเป็นที่ราบลุ่มต่ำระดับเพียง ศูนย์ถึงหนึ่ง เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่มีดังนี้ น้ำทะเลหนุนสูง จากโลกร้อนและน้ำแข็งขั้วโลกละลาย สอง ดินทรุดตัวจากการใช้น้ำบาดาลเฉลี่ยทรุดปีละ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ฝนตกหนักบวกกับพายุซึ่งถี่ขึ้นตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ งานวิจัยบางฉบับคาดการณ์ว่า ภายในปี สองพันห้าสิบ บางพื้นที่ของกรุงเทพอาจจะกลายเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำถาวรหากไม่ปรับระดับป้องกันน้ำ ดวงเมืองของกรุงเทพในศาสตร์โหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์ดวงเมือง กรุงเทพสถาปนาขึ้นเมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสาม ร้อยยี่สิบห้า ดวงเมืองมีลัคนาพฤษภ วงเล็บดาวศุกร์เป็นเกษตร จุดอ่อนของดวงเมืองที่โบราณนั้นมักทำนายคือธาตุน้ำแรงทำให้มักมีภัยจากน้ำท่วม น้ำหลาก น้ำเค็มรุก ดาวเสาร์ ดาวเกต มักจะสัมพันธ์กับวิบากภัยธรรมชาติ เมื่อน้ำหนักเข้ามาในจุดเมือง บางตำราพยากรณ์ว่า เมื่อเมืองเข้าสู่รอบใหญ่ของดาวเสาร์บวกราหู ช่วงปี สองพันสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าสิบห้า จะเป็นยุคที่กรุงเทพเผชิญวิกฤตใหญ่ ทั้งภัยธรรมชาติ สังคม และสิ่งแวดล้อม อาจารย์โอเล่เตือนครึ่งปีหลังจับตาภูเขาไฟ ไม่อยากให้คำทำนายเป็นจริง ภายหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคม คนไทยยังคงตื่นตระหนก ล่าสุด ชาวเน็ตแห่แชร์คลิปคำทำนายของอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส ที่เคยเตือนล่วงหน้าว่าจะเกิดแผ่นดินไหวช่วงต้นปี หกแปด ซึ่งสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส ได้ออกมาเผยถึงดวงช่วงครึ่งปีหลัง ยังคงต้องเฝ้าระวัง โดยเฉพาะภูเขาไฟ โดยระบุว่าตามหลักโหราศาสตร์ต้องจับตาดูดาวอังคารเรื่องของภัยธรรมชาติภัยพิบัติสงคราม หรือธรณีวิบัติ อุบัติเหตุต่างๆ ไฟไหม้ แผ่นดินถล่ม แต่ต้องจับตาดูครึ่งปีหลัง ในแถบวงแหวนแห่งไฟ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียใต้ หมู่เกาะอินโดนีเซียต่างๆ ให้ระวัง ธรณีพิบัติจะมีแผ่นดินถล่ม แล้วมีคลื่นน้ำ ที่ต้องจับตาที่เคยพูดไว้นานแล้ว คือภูเขาไฟฟูจิ และภูเขาไฟที่อินโดนีเซีย ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริง ไม่ได้มีเจตนาจะให้เกิดขึ้น ปีนี้ถือว่าเป็นปีงูที่ดุ ปีมะเสงหกแปด ถือว่าหนักที่สุดใน สิบสอง ปีนักษัตริย์ อยากจะบอกว่าอยากให้มีสติอยู่เสมอ ดีที่สุดคืออย่าประมาท